ผมแต่ชื่อฉลาดวันนี้ไปเพชรจ้าครับ วันนี้เราจะมาในสาระเออไม่ใช่นี่ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็นแมกกาซีนปืนบีบีกันนะครับ ของ Dragunov เอส วี ดี นะครับ ผมก็ได้รีวิวไปแล้ว รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ รีวิวในในในคลิปที่แล้วนะครับ ที่มีชื่อว่า รีวิวปืน Dragunov เอส วี ดี ครับไปดูได้นะครับ นี่ครับระบบผมว่าเป็นระบบกระสุนเจลนะครับ ซึ่งก็ได้พูดไปแล้วนะครับ วิธีลำเลียงกระสุนก็จะกดแบบนี้แล้วกระสุนเจลก็จะโผล่มาเองพอเอาหัวปุ๊บเราก็ใส่เข้าปืนนะครับก็จบ แล้วก็ชักลำกล้องมันก็พร้อมยิงได้เลยนะครับ นี่นะครับ วิธีใส่กระสุนนะครับใส่ตรงนี้ จับถ้าคุณคุณมีเครื่องมือเทก็ช่วยบอกมาด้วยนะว่ามันซื้อจากไหน แล้วของผมใช้มือหยิบใส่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 ทีละลูกทีละลูกทีละลูกพอเต็มปุ๊บผมก็ปิด แล้วก็ลำเลียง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 พอมันเต็มปุ๊บผมก็เปิดใส่สองครั้ง ปิดนะครับ แล้วก็ไปใส่ปืนต่อนะครับพอยิงปุ๊บมันจะเป็นระบบออโต้ ไม่ใช่แบบมันพอผมยิงทีละนัดปุ๊บมันก็จะออกมาออกมา แล้วมันก็จะยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็ต้องชักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ในนี้มันจะหมด เหนื่อยแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ วันเดียวกันนี่นาโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ